ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้นะครับ ชาเขียวปั่น สามแก้วนี้พี่อ้อยจะได้เอาไปแช่เย็นรอลูกค้ามารับนะครับ วันนี้ก็ตีวิปใหม่ๆสดๆกันเลย
ใช่ ลูกค้าได้กินวิปใหม่อีกแล้ว
ลูกค้าก็ สั่งมาแม่ค้าดีใจเลยแบบนี้ <laughs> ทำวิปใหม่ๆให้เลยนะครับ
เอาเออเอาชาเขียวไปเล่าก็ได้จ้ะ โอเลี้ยงยกล้อหนึ่ง
เนี่ยค่ะ จ้ะ โอเค อันนี้ชาเขียวสามนี่หวานปกติเลยเป็นบ่ค่ะ
อันจ้า
อืม
ครับ อันนี้เป็นลูกค้า walk in เข้ามานะครับ โทรสั่งพี่อ้อยอยู่แป๊บหนึ่งนี่แหละนะ แล้วก็มาถึงเลย แล้วก็มีออเดอร์จากทางบ้านนะครับที่สั่งไว้ อันนี้พี่อ้อยทำเป็น COFFEECHALATTE มะพร้าวนะครับ มาตรงจังหวะลูกค้าสั่งพอดีวันนี้ลูกค้าสั่งเป็นปั่นเหรอครับพี่อ้อย
เป็นปั่นค่ะ
โอ
ลูกค้าอยาก้กินปั่น
พี่อ้อยใส่นี้หรือยัง ใส่มะพร้าว
เนี่ย
ลืมใช่ไหม
ลืม
<laughs> นี่ ลูกค้าชอบมากนะครับ ติดใจ
มะพร้าวก็อร่อยนะคะ
บอกต่อเลยนะครับว่าอร่อยมาก ใครที่
ใช่
ยังไม่เคยลอง
ดูให้มะพร้าวจุกมาก
ลองดูนะครับ โอ้ดูฮะ จุกมากเลย
ให้มะพร้าวแบบล้นๆเต็มๆ
อันนี้พี่อ้อยจะเอาขึ้นไปแช่ในช่องฟิตไว้นะครับ รอลูกค้ามารับ มีเวลามารับชัดเจนด้วยนะครับ ประมาณเที่ยงบ่ายโมงอะไรประมาณนี้พี่อ้อยก็จะทำไว้รอนะครับ
โอเลี้ยงยกล้อ
นี่ออเดอร์ต่อไปพี่อ้อยจะทำเป็นออเดอร์ walk in แบบเร่งด่วนเลยนะฮะสวัสดีนะครับพี่อ้อย
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันเป็นเพื่อนคลายเหงากันนะครับ ร้านกาแฟเล็กๆริมทาง ลูกค้าบอกว่าขอโอเลี้ยงให้ผู้สูงอายุก่อนนะครับ ผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะ
หิวโอเลี้ยงยกล้อ ในออเดอร์นี้ละ ขอบคุณทุกออเดอร์ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีพี่อ้อย COFFEECHACAFÉ นะครับ ใครอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรกำลังทำอะไรอยู่ ระหว่างดูพี่อ้อยนี้ แวะคอมเมนต์ทักทายได้นะครับ เราอยู่เป็นเพื่อนกัน บรรยากาศสบายๆกับร้านกาแฟสดริมทางนะครับ เป็นร้านกาแฟสดที่ขายชาได้นิดหน่อยนะครับ นี่ไงลูกค้ามาแล้ว
อืมมาพอดีเลย
เดี๋ยวเอามาให้นะพี่อ้อย
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
ชุ่มฉ่ำแน่นอน
<laughs> อาจจะได้ยินเสียงรถนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าลูกค้าจอดรออยู่ด้านบน กว้างนะครับ สามารถจอดรอได้ ถนนในซอยหมู่บ้าน รถไม่ติดแน่นอนนะ นอกจากช่วงเข้าเรียนแล้วก็เลิกเรียน
เลิกเรียน
ถ้าฝนตกนี่ยิ่งติดกันใหญ่เลยนะครับ ซอยนี้ แบบเร่งด่วน
ปั่นเลยนะคะ
แม่ค้าว้าวุ่นเลยนะครับ
นะคะวาวุ่นเลย ลูกค้าเบาหวานตก
<laughs> ไม่เกี่ยวกับโอเลี้ยงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ ลูกค้าเบาหวานตกนี่นะคะวาวุ่นเลย
บอกให้ลูกค้าอมพรก่อน
ให้ลูกค้าอมฮอนก่อนนะคะ
เห็นโอเลี้ยงแล้วก็อยาก นึกถึงร้านนั้นเลยเนาะร้านที่เราไปถ่ายพี่อ้อยบ้านหนองกรุงใหญ่ครับ
จ้ะ
โอเลี้ยงของคุณแม่
สุดโค้ง
อ่า สุดโค้งกาแฟสุดโค้ง มาเดี๋ยวผมเสิร์ฟให้ก่อน
ได้เลย ลูกค้านี่แบบมองตามแล้ว
<laughs> โอเลี้ยงยกล้อครับ นี่อันนี้ให้ก่อนขอบคุณครับ
อ่าแวะมาทานได้เลย
ร้านพี่อ้อยนี้แทบจะไม่มีวันหยุดแล้วนะครับ ทุกวันนี้ มีสองที่นะครับ ทุกคนอัปเดตเผื่อผู้ติดตามท่านใหม่ๆยังไม่รู้ร้านพี่อ้อยมีสองที่นะครับ มีตรงนี้ที่เราเห็นอยู่แล้วก็ออฟฟิศ New COFFEECHACAFÉ นะครับ อีกที่หนึ่งพี่อ้อยจะใช้เป็นการสอนแล้วก็ไลฟ์สดบอกเทคนิคต่างๆนะครับวิธีการเทนมข้นแบบฉบับพี่อ้อยนะครับ อย่างนี้กันเลย <laughs> พอดีนมข้นใกล้จะหมด พี่อ้อยเหมือนแทบจะวิ่งชงกันเลยตอนนี้
ที่มาของคำว่าวิ่งชง
ว่าจะชิวๆไม่ชิวแล้วพี่อ้อย
ไม่ชิวแล้ว
<laughs> ชิวไม่ได้แล้ว หลานก็โทรมาด้วยนะครับ <laughs> ต้องให้หลานวางสายก่อน
ดีนะ หลานโทรมาปุ๊บออเดอร์เข้าอ่ะ รัวเลยนะคะ
ครับ
รัวมาก โอเลี้ยงยกล้อไปแล้ว
ลูกค้าพี่อ้อย ชอบในรสมือพี่อ้อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ลูกค้าตั้งใจรอได้นะ แปลกๆเนาะ วันนี้เปิดร้านไปเราแวงฝนไปด้วยนะครับ อากาศครึ้มๆเลยวันนี้ บรรยากาศดีดี อากาศเย็นสบาย นี้มอคค่านะ แต่ โกโก้ลงไปแล้วนะครับ
เป็นมอคค่าปั่น
ส่วนตัวนี้จะเป็นโกโก้ปั่น ออเดอร์ปั่นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เลยจะว้าวุ่นนิดนึงนะฮะ ถ้าเป็นเย็นล้วนก็สบายพี่อ้อยเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าปั่นนี้รายละเอียดจะเยอะ ขึ้น ความคิดก็ต้องปาไปข้างหน้าก่อนเลยนะครับ ว่าจะทำอะไรต่อ <laughs> ออเดอร์ รอแล้ว โอ้โหโกโก้น่ากินมากเลย ดูฮะเนื้อโกโก้ปั่น อืมกลิ่นหอมกาแฟสด หอมมากเลยปั่นโถนี้
หอมไหมคะ
ครับ มอคค่าปั่นอย่างหอมเลยทุกคน
หอมที่สุดสุดจะหอม
กลิ่นแบบโชว์ล้ำหน้ามาเลย
<laughs> เป็นสามร้อย
ปั่นแก้วเท่าไหร่ครับ
เป็นสามร้อยพอดีจ้า
อุ้ยต้องพอดีเลย
<laughs> พอดีเป๊ะ ชาเขียวกับเน็ตแยกน้ำเนาะค่ะ แยกน้ำเลยเบิดเลยเนาะ
ไม่แยกของพี่ว่าใส่ไปเลย
ใส่เลยเนาะ
เลยจ้ะ
เดี๋ยวอันไหนเสร็จแล้วเอาไปให้คนน้ำตาลตกกินก่อน <laughs>
จ้า
เดี๋ยวคนน้ำตาลตกสิโมโห อันนี้มอคค่าปั่น
เราก็เป็นแต่เล็บตัวจ้า
พี่อ้อยต่อกันที่ชาเขียวมาแล้วครับ
อืม
เราบอกว่าจะลงไปถามกันมาสั่น
อืมอืม
ลูกหนีข่อยหนีไปแล้วอะไรกูหัวมาสั่น เราบอกว่า เราเราว่าจะต้อง ตอนนั้น
เอาเป็นที่ใจดีแต่ยังไม่มาสามร้อย นะเขาให้เขาให้เขาก็สามร้อย
ไอ้บอกว่า เดี๋ยวนี้เจ้าจะไปเฮ็ดงานบ่จะไปเฮ็ดงานสิซื้อให้กินเราบอกจบ เราเลยหัวคน
เนี่ยกาแฟสองนี่หวานหน่อยเลยเนาะค่ะ
แม่นค่ะ นี่ของผู้ใด
นี่ไง นี่คือเขียนราคาให้เขาเลยดิ
อันนั้นมันยังเลิศ
ที่ไหน
ไอ้ พี่แจมบอกว่า
ฝนตกลินลิน ในกล้องเห็นไหม ฝนตกลินลินนะครับ บรรยากาศได้มากเลยนะ ทำไปทำมาแล้วฝนตกอากาศเย็นเลย รินบ้างตกบ้างนะครับวันนี้บรรยากาศ ดีดี
หอมมาก ลูกค้าบอกว่าไม่แยก
ใช่ครับลูกค้าบอกไม่แยก บอกใส่ให้เลย เผลอแป๊บเดียวนะครับทุกคนปาไปห้าแก้วแล้ว เอาจริงวันนี้พี่อ้อยบอก เงียบช่วงเช้านะครับ พอสายมาแล้วว้าวุ่นกันเลยทีเดียว
ใช่เมื่อเช้านี้ว่าโอ้ยเงียบจังเลย ว้าเสร็จแล้วจ้า น่ากินมาก ที่สุด แม่ค้าเหงื่อตกเลยนะคะตอนนี้ เร่งให้ลูกค้าสุดๆ เหงื่อตกเลยครับผม
<laughs>
<laughs> ใส่แมสด้วย
สนุกเลยพี่อ้อย
ใช่ เสร็จแล้วจ้า
แล้วเย่กินเลยบ่ได้เย่บ่ได้แม่หรอก
<laughs> ก็เจ้าสิมาฮับบ่เนาะ
ฝนตกลินลิน
<laughs>
โอ้ต่อกันเลยนะครับกับเมนู ชาเขียว ต้องแข่งกับเวลาด้วยนะครับตะกี้ลูกค้ารีบ เข้างาน อันนี้เป็นเมนูอะไรครับพี่อ้อย
อันนี้เป็น ชาเขียวลาเต้มะพร้าวค่ะ
อืม
ลาเต้มะพร้าว
โอ้รอดูเลยว่าจะออกมาเป็นยังไงนะ
ไอ้ถามผู้เฒ่าอยู่ผู้เฒ่ามาส่งไว้ร้านน้ำแล้วผู้เฒ่าไปหาเก็บเงินเจ้าประมาณบ่ายสองสิมารับ
กาแฟไหม
คล้ายๆกับกาแฟเลยค่ะ
ครับ
เหมือนกันกับกาแฟเลย ทีแม่ค้าก็ขี้ลืมนะคะ ก็เลยต้องเงียบไป เดี๋ยวไม่ได้กินของอร่อย
เมนูใหม่ของร้านเลยนะครับ
เมนูมะพร้าวกำลังมาแรงเลย
ครับ โห นี่ อย่างนี้เลย แยกชั้น ปาด น่ากินแท้พี่อ้อย
เนื้อมะพร้าวนะคะ อร่อยอร่อย เนื้อมะพร้าวแบบอ่อนมาก มะพร้าวน้ำหอมแท้นะคะ
ครับ อืม on top แบบนี้ก็หน้าตาดูดีขึ้นแล้วก็น่ากินมากเลยนะครับ โอ้ เกือบเป็นน้ำลายไปแล้วสามยกทุกคน
จะหอม
<laughs> หิว
เขาจะมีความหอมของเขา
อืม
เรียบร้อย
แก้วนี้เท่าไหร่ครับพี่อ้อย
ห้าสิบจ้ะ
โอ้โห น่ากินมากเลย
ห้าสิบ